สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ใน map เออ Need More Heat นะ แล้ววันนี้เออผมจะมาลองเล่น speed run ดู Show time yes พร้อม speed run กันครับทุกผู้ชม ว้า หกปีแล้ว เออ ผมจะมาทำเออ ผมทำ fatal ending ก่อนมันมัน เออทำ fatal ending กว่า มันได้ไวๆมันจะได้ไว ไม่ไม่ได้ตั้งใจทำหรอก โอ้ยลืม ทำ fatal นะฟอมวันนี้ ทำเขาก็ speed run เลย บอกไปก่อนเลยผู้ชมอย่าอย่าให้พ่อผมดูนะ อย่าให้พ่อผมดูนะ เร็วๆ กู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  ทำไมผมไม่ทำ bad ending อะ ไม่แต่ bad ending มันทำนานนี่เออ ใช่ใช่ใช่ ไหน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  โอ้ย เร็ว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  เฮ้ย เร็วสองดีแล้วเพื่อน เพื่อน เร็ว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 
B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D.
เร็วเร็ว โอเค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  เร็วๆ รีบเดิน auto click พร้อม เร็วๆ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 เร็ว เร็วเร็ว เออฉากนี้แหละ กดไหม รอ หาไป Oh my god What is that? ไม่ ไม่เลย ผมไม่ ผมเออ ไม่เอา ผมไม่ ผมไม่ happy แล้ว เป็นฉากจบที่แย่สุดที่ผมเคยทำมาแล้ว